สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องแคทด้วยนะคะ ที่วันนี้นะคะ เพลงสาวคำชะโนดบ่โทษอ้ายติดชาร์ตมาแรงจริงๆนะคะ เป็นเพลงที่ไพเราะทำนองดี เนื้อหาดีทำให้ติดหู FC หลายๆคนนะคะ บอกเลยนะคะว่ากำลังมาแรงเลยละค่ะ และเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ว่าทำไมน้องแคทถึงมีเสียงที่ดีและไพเราะมากนะคะ ได้ต้นฉบับมาจากคุณแม่นี่เองนะคะ
ลำกลอนนางมัทรีให้ฟังแหน่ จำบ่ได้
อันว่าเด็กเด็กคอน ดาวสุนทรพวมบาย พระจันทร์ลงอวยข่ายจนแจ้งสว่างตา สีแดงดำท้องฟ้าไก่ป่ามันขัน สกุนานกุนานกสัวแซวมันห้อง ก่อนสิขึ้นไปห้อง สวรรค์ทองของเก่า นางเจียวแก้มเจ้าสองน้อยยิงนอน นอนสะเด้อเด้อลา ขันบุตตาแม่สิกอม นมก็กินอิ่มแล้วทางท้องตึงเต็ม นางประลมสองน้อย เอามืออ้อยตบตูด ลูกอ่อนน้อยก็เลยมอยมิงนอน นางเลยเอาสองน้อย ลงนอนไว้คือเก่า เทวดาแก้มเจ้า ก็เลยขึ้น สู่สวรรค์เอ้ยพุ่นเด้อ
โอ้ย ขนาดเสียงแหบยังลำม่วนเนาะ
แหบบ่เบิด
<laughs> แหบบ่เบิด
แหบบ่เบิด
และก็ร่วมแสดงความยินดีกับน้องแคทอีกเรื่องนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้น้องแคทได้เข้าหอแล้วนะคะทำพิธีการรับน้องปีหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ดีใจกับน้องนะคะ ได้ทำความฝันทั้งสองอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของการรับน้องกันค่ะ
ขอเสียงเอกราชดังๆเนี่ยค่ะ
ทั้งเก่งทั้งสวยทั้งน่ารักนะคะ น้องแคทขวัญใจไหทองคำแอดก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแอดทำตามฝันน้องแอดให้สำเร็จลุล่วงไปนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ สาวน้อยของไหทองคำสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจน้องแคทขวัญใจไหทองคำนะคะ แล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ